สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี เป็นทหารสู่ทุกคนครับผม เบิ่งเวทีครับพี่น้องหอดใส่แล้วหอดใส่แล้ว ครับ แรงพอกันครับพี่น้องครับ หน้านิคมเกตเวย์ครับ ตลาดเสริมสุขนิคมเกตเวย์ฉะเชิงเทรานะครับ พื้นที่ลานปูนอย่างดีเลยครับพี่น้อง นี่ครับ กำนันแกระ จัดให้ นะครับ โอ้เวที ที่แรกหาหม่องตั้งเวทีนะครับ เกือบว่ามันสิได้บ่ได้ตั้งบนพี่น้อง นะครับ อืม หาหม่องตั้ง บ่ได้ นะครับเพราะมันมันติดต้นไม้ นะครับ แต่ว่ากว้างอยู่พี่น้องนะครับกว้างอยู่สถานที่กว้าง โอ้รถคันนี้บ่ไปส้นมานะครับ อืม ไปส้น ถ่ายเขามา เมื่อแรงมาพอกันนะพี่น้องครับ ตลาด เสริมสุข เด้อพี่น้อง นานิคมเกตเวย์สาซึกเศร้าเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ชั่วรอบนี้นะครับหกมือ พี่น้องอยู่ไกลมองได้ก็ไปแหงได้จำมังหันครับ โอ้ห่อนห่อนห่อน
ที่ก็ประมาณร้อยสมมติ แล้วลงทะเบียนเลยใครจะขายต่อ แจ้งล่วงหน้า มีผังไม่ชัด
<coughs> มื้อนี้นะครับเริ่มต้นเดือนใหม่ของเดือนธันวาคมนะครับอีกเดือนเดียวก็สิปีใหม่ละพี่น้องครับ นะครับ วันนี้วันที่หนึ่งนะครับมื้อ หวยออกนะครับขอให้พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนนะครับ นะครับโชคดี นะครับได้ตัวใดกันเนาะพี่น้อง นะครับอืม โอ้ แดดช่วงนี้ฮ้อนฮ้อนฮ้อน มันกำลังสิบ่ายพี่น้องฮ้อน อากาศมื้อนี้ถือว่าฮ้อนนะครับพี่น้องครับ แก้วดีครับ กำนันแกระ วันนี้ เริ่ม หนึ่งทุ่ม
ตีหนึ่ง
ถึงตีหนึ่ง
ไม่เกินตีหนึ่ง
การันตีไม่เกินตีหนึ่งนะครับ กำนันแกะ
เดี๋ยวนี้ ประมาณนั้นแหละ
จัดให้
ครั้งแรกเลยมั้ง
ผมว่าอยู่
ก็แล้วแต่มึง
ถ้าครั้งแรกนะ
เออที่
สนามเนี้ย หาที่ลงแบบกว่าจะตั้งเวทีได้เนาะ
อ่า
<laughs>
ครั้งแรกปกติไม่มีตลาดเขาเพิ่งสร้าง
อ๋อตลาดเพิ่งสร้าง
มันจะโล่งมากเลยเหมาะ อยู่กลางนิคมไหม
อืม ครับ ถ้าไม่มีต้นไม้นี่คือแบบ
อ่า
แจ๋วเลยอ่ะ
ใช่หันหน้าไปไหนก็ได้สบายเลย
อืม ว่าเมื่อเช้านี่หา ตรงที่ตั้ง
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
หาเหลี่ยมอยู่
มันได้ได้ตั้งนี่ก็ได้ทางเข้าทางนู้นแต่เราต้องการให้มันออกไปข้างนอก
อ๋อ
ตามหลักก็อยู่ในบล็อกนี่มันก็เต็มพอดีอ่ะคนดูก็เต็มพื้นที่เราไปทางเข้ามุมนู้นแต่มันไม่สวย อันนี้มันสวยกว่า
เออเดี๋ยวจังยับไปพี่จังรถบักแซกออกจังยับไปพี่
เสร็จไว้นะวันนี้ นะ
ไวครับ
เออยังว่าที่ตั้งที่อะไรมันไม่ยังตัด
นี่พื้นที่มันมัน
เออมันเรียบได้เรียบ
เรียบตั้งง่าย พื้นที่ปูน พรุ่งนี้ไป
พรุ่งนี้พัทยาสายสาม
พัทยาสายสามอืมลานกว้างสะใจ
ไม่มีงานสินค้ายังไม่รู้กว้างหน่อยไม่ได้เข้าไปดูเลย งานพวกกัน
อ๋อมันมีงานอยู่
เออ
ผมนึกว่าลง
ไม่ใช่สนามโดดๆอย่างวันนั้นทุกครั้ง
นึกว่าสนามโดดๆมีแต่เรา
มีงาน
อ๋อมันมีงานอยู่
เมื่อคืน เมื่อคืนลำใหญ่หรือมนแคนเนี่ย
อืม นี่แหละ อันเนี้ยละมืออื่นน่ะ เพราะว่านานๆได้ลงที
พัทยา
พัทยาสายสามนี่
ใช่แล้วไปตอนนั้นหมิ่นฝนด้วยไง
ครับ ใช่ครับมาตอนนั้นมันฝนด้วย อ่ะ พอกันกับพี่น้องครับ เลิกไม่เกินตีหนึ่งนะครับวันนี้ นะครับให้กำลังใจกันหลายนี่เป็นครั้งแรกของตลาดนี่นะครับ นะครับที่ได้มาลง
สะดวกที่นี่ห้องห้องน้ำที่จอดรถ
นะครับ ที่จอดรถสะดวก
ห้องน้ำก็สบายเลย
ครับผม
เยอะตลาด
อยู่หน้างาน
อ่าห้องน้ำอยู่หน้าทางเข้าเลย
โอเคหน้าทางเข้านะครับที่จอดรถกว้างเลยครับพี่น้อง สะดวกสบายของน้ำกระไร นะครับ อ่ะ ขอบคุณทุกการติดตามพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ ครับ มื้อแลงขอให้โชคดีเด้อพี่น้องเด้อบ่ายสี่โมง นะครับขอให้พี่น้องได้เฮ่เฮ่เฮ่ นะครับโชคดีถูกหวยเลยเบอร์กันสู้ผู้สู้คนครับ นะครับ ถือเลขแล้วก็มาเบิ่งหมอลำเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ ผู้ใดถือเลขก็แชร์เลยเด้อผู้ใดแชร์ขอให้ถือเลขเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดคอมเมนต์ผู้ใด นะครับกดไลค์ นะครับ โอ้ยฮ้อนเด้ โอ้ได้ได้หมอนวดดีแท้ โอ
เลี้ยงกันแล้วเซียวซีรถแล้ว
้
เสียกันแล้วเสีย
อะไรก่อน
ซีรถ
คอยเอาสีขาว
อ๋อเสียวสีแดงสีขาว
คอยเอาสีขาวอันนี้เราสีดำ
สีดำ
แม่
สวัสดีครับ คุณนิกร
อันนี้เตรียมไล่แล้วมั้งนี่
ไล่แล้ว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 จะมันมากันเอาพี่มาแล้วพี่มาแล้ว
พอไล่อยู่บ่ โอ้ไล่อยู่ตอนนี้ไล่อยู่
เดี๋ยวก็ลงแล้วบะอีกสิบนาทีก็ลงละ
อีกสิบนาที
เดี๋ยวจะไปหาถ่ายคลิปแล้วก็เดี๋ยวก็จะมารุ้นหวยนะครับ
อ่า โอเค
ผมวันนี้ก็จะไปอาบน้ำอาบท่าเนาะ
แม่จะไปอาบน้ำแล้ว
โอเคขอบคุณทุกการติดตามครับพี่น้องครับพบกันคลิปใหม่
น้ำไปตีกระบังพี่น้องครับตีกระบังรอ
สวัสดีครับ
เฮ็ดผมเฮ็ดผม